สวัสดีค่ะนี่มากินอาหารเที่ยงยุโรนจีนค่ะร้องเบิงค่ะว่านิเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะมัน้องสดซุปจีนเบิง่ามมนสิังไหนเนาะค่ะมากับแฟน่ไปกินกุสโอ๊ดเอี่อมีกัน partire andare a roma ah sì così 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 anche acino poverico danno mi อยู่ ล้านพิ่นค่ะรอบล้านเพิ่นเนาะคะ่ะเจ้าของลานค่ะนั่งข้างนอกก็ได้แต่ว่ามันห่อนเนาะคะ่ะบ่รามักนั่งนั่งขง้างในดีกว่าจังแอร์เย็นเนาะคะ่ะของแฟนสั่งอยังเบาๆเห็นเราเนาะคะ่ะ สซสโอเคบารีคิวขอบคุณค่ะคน้องค่คล้ายๆกับพอ่อคล้ายๆกับพ่อปาอยา <So. S 1> าซอสและเผ็ t ปละพริกแกโอเคแม่ทำมา,ามลองกินดูว่ามันเป็นยังไงเนาะค่ะเน

ไข่ไข่อเห็ดมันอ่น้ตาเพื่อนกะพรอยนะค้ะอืมเป้น mm ้ำตาลเราใช้เน

嗦嗦，它、啊，它，它<手>，它、嗯，它，它、嗯，它，它、呃，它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 、okay，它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 ， ก็แซบอิ่เลยค่ะสมกับจืดนไหมีะจืดสมใส่น้ำตาลเข้าไปซองถุงแล้วมอไม่รสชาติใส่เกิดขหยขาวไป่นิดน้อยขี้หยวกขาวนี่ กินเรือลายๆเนี่ยก็นเก่งใจไม่ค่าด้ยค่ะมากหน่กเป็นอี่งก็เลยเสียสตามแฟนมาโบเป็นยังเนาะกินกินโบเบิดกินไปนวอยเดียวเพราะว่าโปรเสบตัวทองปืนกิน Okay. buongiorno buongiorno è stata una settimana nostre... solo lunedì, lunedì giovedì allora la facciamo giovedì più lunedì, un mercoledì un ah, sì, sì va bene se è mercoledì perfetto, più un giorno prima perché oggi è proprio perché io devo decidere con una ciunata lo stesso di là scegliere quale è gelato serve, sì. poi o di no allora ci vediamo mercoledì eh. Eh sempre su questo rapporto va bene, va bene ok ok, okay. okay. Sushi, buongiorno, <laughs> benissimo, grazie buona giornata ok, grazie ciao <coughs> grazie Anni che copre una บแ,บแซบดั้วค่นบแซบปันใดค่ะจะมาังกินเพราะว่ากินใจไหมค่ะที่ไปคืนอะไรเอาเราค่ะได้สนุกค่ะหล,ล,ลือเครื่องถ้วย ใจเงินค่ะครับ mm Sorry. Yes c o n t c o n t t h s Yeah Yeah Don't like sweet coffee ไปได้ติดด้วย้อให้ c บการเก็บตั wow> มาบดกระยางค่งเสียใจหรอกนะ mm. ่อฝืนกินเบาไปนะคะมันแบแซ่บ mm. มันไม่แซ่บมันไม่แซ่บถ้ามันแซ่บก็จะกินหมด ช right? ีญเจริเนียอบคุณขอบค e ุณขอบคุณด้วยใ่างหากบอกแฟนมาขอบคุณด้วยใจต่างห i ß อ่อนกระจมนาวกระจมครับพี่น้องคะพาไปกินอาหารจีนพ่อไว้ซัมมิ่นนะคะเนาะคลิปนี so <Island> ้พ่อไว้ซัมมิ่น ขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ <laughs>